สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับนีน่าอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะนีน่านะคะก็มาอยู่กับแม่นะคะ เพราะว่าตอนที่วันนี้นะคะ ก็เป็นวันเสาร์นะคะ เพราะว่าแม่นีน่านะคะมาทำโอทีนะคะ นี่นีน่านะคะก็จะไปตลาดน้อยนะคะ เพราะว่าแม่นีน่านะคะเพิ่งเลิกมาเลยค่ะ นี่อันนี้นะคะก็กำลังเดินทางไปตลาดน้อยนะคะ
Wow. Wow.
นี่ นีน่าก็จะไปซื้อกับข้าวกินนะคะ นี่ก็มีเยอะมากเลยค่ะนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็ผ่านร้านต่างๆนี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนนี่ข้างๆก็เป็นโรงเรียนสวคนะคะ สุราวิทยาค่ะนี่ก็รถก็เต็มเลยนะคะ แต่ก็มีอยู่หนึ่งคันนะคะ แต่นีน่าไม่รู้ว่านีน่าจะเข้าได้หรือเปล่าก็ต้องดูนะคะ
Wow.
นี่ทุกคน ก็เข้าได้ละ นี่ค่ะนีน่านะคะก็จะลงจากรถไปซื้อของเลย นี่คนก็เต็มตลอดเลยนะคะ นี่ ก็เดินไปหาแม่นะคะ เพื่อที่จะเดินข้ามไปด้วยกัน นี่รถก็มาเห็นไหมทุกคนรถมันมาเยอะมาก นะก็ไปดูกันเลยนะคะในอาโชเดินไปเยสเนอร์นี่นั่นนะคะ
Wow.
ก็จะให้ดู นี่นีน่าก็มาแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ ตอนค้างเข้านะคะนีน่าก็เจอผลไม้เต็มเลยค่ะนี่ด้านข้างนีน่าก็เป็นเงาะนะคะ นี่ผลไม้นี่นีน่าก็ได้มาแล้วสับปะรดนี่ก็อร่อยมากๆนะคะ ก็เป็นร้านเพื่อนของนีน่าเอง นี่อันนี้ก็เป็น แก้วมังกรนะคะนีน่าก็ซื้อกลับบ้านมาแล้วนี่ แม่ก็จ่ายตังค์ให้แล้ว อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะคะ ราคาเท่า ราคา10 บาทนะคะทุกคน นี่แม่ก็เลือกให้ แต่เนี่ยก็กินไม่เป็นหรอกค่ะเพราะว่ามันจืดมากนีน่าไม่ค่อยชอบกินนะคะ นีน่าชอบกินแบบพวกสตรอเบอรี่อย่างอื่นที่มันเปรี้ยวๆทุกคน อันนี้ไม่ค่อยอร่อย ใช่นีน่าไม่ค่อยชอบแต่แม่ชอบมาก นี่ค่ะถัดมาก็มาซื้อ ข้าวเหนียวเลยนะคะ นี่ก็มีหลากสี ตอนนี้ก็มาอยู่บนรถละอ่ะก็โชว์ไปหน่อยนี่ก็ ซื้อมาแล้วนะคะเงาะนี่อันนี้ก็มานั่งกินสับปะรดนะคะ อยู่ที่สวนสมเด็จนะคะ เป็น สวนสุขภาพไว้วิ่งค่ะนี่นะมาชิมร้านเพื่อนนี้นะ
Wow.
นี่ก็อร่อยมากค่ะ ทุกคนนี่น่าก็ชอบกินสับปะรดมากเลยนะคะ นี่ก็กินสำหรับคลิปนี้นี่น่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย